ค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์ yasothara จะไปถวายดอกดาวเรืองนะคะ แล้วก็ธูปแดง เทียนแดงหนึ่งคู่นะคะ แล้วก็ธูป39 ดอกนะคะ แล้วก็จะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ องค์สีแดงและก็ท้าวเวสสุวรรณนะคะ องค์สีเขียวนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ดอกดาวเรืองนะคะจริงๆจะต้องมีดอกไม้นะคะสามสีนั่นก็คือจะมีสีเหลืองนะคะ แล้วก็สีม่วงอ่อนแล้วก็สีขาวนะคะจะมีสีขาวข้างล่างนะคะ ก็จะมีสีเขียวแซมเป็นสีที่ 4 แล้วก็สีเหลือง <coughs> สีเหลืองเป็นสีที่ 5 นะคะ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นพิธีในการถวายนะคะเครื่องพลีกรรมแด่องค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ซึ่งอาจารย์จะไปทำพิธีบูชาสักการะอธิษฐานจิตนะคะ ต่อองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็เราก็ต้องมีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะในการไปถวายด้วยนะคะนี่ก็อาจารย์ก็จะเตรียมเครื่องอายคพิธีนะคะที่จะไปทำพิธีนะคะ เดี๋ยวติดตามชมนะคะ